Thank you teacher.
อะไรนะ
Thank you.
เมื่อกี้ใครพูด
ข้าพูดเองนะ
พูดว่าอะไรหรือ
ก็จอนออกมา
Thank you teacher.
อ่ะคนเดียวเลย10
อ๋อ
ที
ไอ้จ้า
ไปยาวๆ อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันลั่นมาลั่นมาลั่น
แหมต่อยผิดก็ไม่บอกตาย
อ่ะ10 ครั้ง เริ่มนะ
ก็มาที่ ArizonaRp
หนึ่ง สอง สาม
เอาใหม่
อ้าว โอ้ย ใจร้ายจัง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10ครบครับ เฮ้ย
ขอบคุณหายไปไหนนะ
ขอบคุณครับ
อืมก็ยังไม่แก่นี่เขาข้อก็ยังดีเนี่ย
อืม ใครแก่ ตายสิข้ากำลังหนุ่ม